สะอ่อนผักเขา
ก็ลง
สะอ่อนผักเขาเก ไม่ ผักเยอะแยะเลย
เดี๋ยวไว้พักนี่
ฉันน่ะเอามะเขือเทศ
เดี๋ยวเต็งเดี๋ยวพัดเปรี้ยวหวาน
แตงบ้านเจ้าของมี
ต้องไปทำยากกันเนี่ย
<laughs> ไม่ต้องไปจับยากอะไรป๋าน้องหายากนี่
ทอดนะ ค่อยไม่ค่อยกิน
เอาแล้วนะ
หึ
เอาแล้วนะครับว่า
เอาแล้วข้าวมันไก่
ถุงดี เร็วยายอยากขาย
เอาว่าเรา เออ
เอาไหมลูกแกงบอลก็มี ยิบโลดอ่ะ แล้วแม่ก็ขาย เออ อ่ะนุ
อืม
ตรงนี้ก็
อะไร
ตรงนี้ก็ได้
ชี้อะไร
นั่นแหละมาลงเลย
ฮะ ชูชิ
ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะนี่แหละ
อ๋อนี่นะไม่อยู่ฟังเนี่ยจะได้ฟังเนี่ย
เออเอาไปแกดู
เอาไห่ของเตดา บอส
สองจาน
เออ เอาไห่ของเตด้วย
รถไฟต้องจ้า
เอาแค่นั้นก็พอแล้ว เต้กินไม่เยอะหรอก หลานก็ถามว่าอันนี้ก้อนนี่คืออะไร นี่ ปาดแล้วก็มาทำ
ปาดแล้วก็มาคั่วครับ
เออทำให้มัน
รับไก่นะคะ
ทำให้มันสุก
จ้า
เต็มไม้เต็มมือเลยหลานฉัน ได้แล้วของโปรดเขานะ โอ้ยมีส้มโอได้วันนี้ โอ้ส้มโอปลาทูนึ่งแม่กลอง โอ้ยบอนเอามาจากไหนเนี่ยบอนน่ะบอนจืดไหมเนี่ย
บ่ค่อยมีอยู่ก็โรงเรียนเลย
อันนี้ เอาเอายำนะ
ยำเลยนะพี่เนาะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน
คนก็เริ่มมาซื้อเรื่อยๆแล้วก็กลับเรื่อยๆจ้าตลาดนัดวันอาทิตย์เย็นนะจ๊ะ ว่าแต่อะไรดิบ
ไอ้ค่าค่าค่าประจำให้ยังอ่ะ
ให้ไปเลย
เออถ้าให้แล้วก็ ก็อีกอีกยี่สิบ
ๆโอ้ สะเดาออกแล้วเดี๋ยวนี้พักสะเดาออกแล้วนี่
จ้ะถ้าให้
แป๊บเดียว ก็ กลับมาไงเราเก็บจิ้มมดแล้วเนี่ย <laughs> ขายดิบขายดีปลาโบ <laughs> ปลานาเนาะใครก็อยากกินมาละ
ปลาตัวไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อย
จ้ะ แบบนี้เลยย่าง
ตัวใหญ่ก็มีแต่ว่าขาย
แบบนี้เลยย่างย่างตำโค้งย่างอร่อยเลย
เป็นปลาอะไรเนาะ